ว้าว ห้องนี้ติดแอร์ครับ อันนี้เป็นหม่องท่ารถพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง หม่องท่ารถ BRT นี่ติดแอร์ครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ ว้าว พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่าวนัทตื่นเต้นครับ โอ้โห หรูหรามากครับ ด้านพุ้นกับคนมานั่งท่าเต็มนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ รถ BRT ของเมืองไทยครับ มาเจอกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบทักทายครับพี่น้อง FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ตอนนี้บ่าวนัทอยู่ที่สี่แยกสาทรครับ คลิปนี้มื้อนี้กะตั้งใจที่จะพาพี่น้องมาลองนั่งรถเมล์เบิ่งนะครับ ก็คือรถเมล์ด่วนพิเศษหรือว่า BRT นะครับ ซึ่งรถนี้กะเพิ่นกะซื้อตั๋วแบบรถไฟฟ้าเนาะ มื้อนี้บ่าวนัทก็อยากจะมาลองดูนะครับ นี่พี่น้อง หม่องที่ผมอยู่นี่ก็คือสี่แยกสาทรครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายงาช้างเนาะ สับเด้ครับ ด้านพู้นครับ หม่องไปซื้อตั๋วครับ รถ BRT หรือว่าบัส Rapid Transit นะครับพี่น้อง BRT บ่าวนัทก็อยากจะลองดูเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เพิ่นว่าซื้อตั๋วแบบรถไฟฟ้านะครับ ด้านพี้ก็เป็นหม่องจำหน่ายบัตรโดยสารเนาะ จำหน่ายบัตรโดยสารครับ นี่พี่น้อง ตู้ก็ขายรถไฟฟ้าเนาะ ขาย BTS เนาะ บาทนี้ซื้อไปเลยเนาะ ขั้นตอนหนึ่งเพิ่นว่า เลือกปลายทางที่ต้องการ เฮาก็แตะนี่เนาะ อ๋อ เพิ่นกะแล่นจากสาทรเนาะ มาฮอดที่ราชพฤกษ์เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 สถานีครับ มื้อนี้ผมก็ว่าจะพาพี่น้องไปที่ ไปหม่องนี้เนาะ ไปที่สะพานพระราม 3 เนาะ ค่าตั๋วกะ 15 บาทครับ ถือว่าไม่แพงเนาะ ถือว่าถูกมากครับ เฮากะหยอดเหรียญเนาะพี่น้อง หยอดเหรียญครับ หยอดเหรียญอีก 5 บาทเนาะ แล้วบัตรออกตรงนี้ครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง บัตรโดยสารครับ รถ BRT ครับ เป็นบัตรคล้ายรถ BTS ครับ โอ้โหพี่น้อง เหมือนกับรถไฟฟ้าเลยครับ นี่พี่น้อง บัตรโดยสารครับเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นทางเฮาครับและก็มองนี่ก็เป็นมองซื้อโตครับซื้อโตกับเจ้าหน้าที่ครับ ด้านพีเป็นทางเฮาสู่ BRT Bus Rapid Transit ครับ อ๋อ เพิ่นก็แตะบัตรแบบรถไฟฟ้าเนาะนี่ครับพี่น้อง อ๋อ การเช่ารถโดยสารกะ ขายรถไฟฟ้าเนาะขาย BTS นะครับ โอ้อันนี้ก็เป็น ชานชาลาพี่น้องนี่ครับ ก็มีอยู่2ชานชาลาเนาะ1กับ2ครับ แพลตฟอร์ม1กับแพลตฟอร์ม2ครับ ด้านพี่ก็เป็นทางลงครับ นี่พี่น้องโอ้โหครับเบื้องนะครับ BRT ครับ เหมือนรถไฟฟ้ามากครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นนะครับอันนี้เป็นด้านเตอร์ครับนี่ครับ เป็นด้านเตอร์ ด้านพุ่นก็คือรถ BRT เป็นรถสีเหลืองเขียวครับ อ๋อ กว้างขวางมากครับอันนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนทางลงครับไปสู่ BRT โอ้โหพี่น้องหรูหรามากครับ พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอเชิญมาลองเมืองเด้อวันนี้บอดัสตื่นเต้นมากครับมาลองนั่งดูนะครับสักครั้งในชีวิตนะครับ รถ BRT นะครับ อันนี้เป็นด้านเตอร์ครับ อ๋อเป็นแบบนี้เนาะ BRT ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเฮาครับ รถคันสุดท้ายออกจากสาทรกับ 5 ทุ่ม 40ครับ สถานีปลายทางราชพฤกษ์ครับ โอ้โหพี่น้อง ว้าวห้องนี้ติดแอร์ครับ อันนี้เป็นมองทารถพี่น้องไปนะครับ นี่พี่น้องมองทารถ BRT นี่ติดแอร์ครับเย็นเจี๊ยบเลยครับ ว้าวพี่น้องให้มึงนะครับ บอสตื่นเต้นครับ โอ้โห หรูหรามากครับ ด้านพุ่นกับคนมานั่งทาเต็มนะครับ พี่น้องไปนะครับ รถ BRT ของเมืองไทยครับ โอ้ดีเจอนะครับ ตื่นเต้นมากครับ แหลนไปพูดครับ น้องพี่น้องเป็นแบบนี้เนาะรถ BRT เนาะ รถ BRT นี่กับเพิ่นกับเปิดใช้งานเมื่อปีพ.ศ. 2553 ครับ ปีนี้กับปี 2566 เนาะกับใช้งานมาแล้ว 13 ปีนะครับ พี่น้องเอ้ย ผมก็ต้องขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างนะครับขอเชิญมาลองนั่งดูนะครับ รถ BRT ครับซื้อตั๋วเหมือนรถไฟฟ้าครับพี่น้องนี่ครับ ดีเจอนะครับ คนเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นโทรศัพท์ครับ คนเต็มนะครับ ดีเจอเด้อครับได้มาลองหนังเบิ่งนะครับ รถเมล์ด่วนพิเศษครับ BRT Bus Rapid Transit อีกสักครู่ก็จะมาแล้วครับ เป็นรถสีเหลืองเขียวเนาะ แสดงว่ารถ BRT นี่เพิ่นก็มีทางแล่นโดยเฉพาะเนาะ นี่ครับ แสดงว่ารถน่าจะไม่ติดครับยกเว้นติดไฟแดงนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีทางของเพิ่นโดยเฉพาะเนาะ พี่น้องเอ้ย เมืองไทยนี่มีทุกอย่างเนาะ ทั้งรถไฟฟ้าบนดินใต้ดิน มีรถ BRT รถเมล์ด่วนพิเศษ รถไฟรางรถไฟความเร็วสูงก็กำลังสร้างครับ มีทุกอย่างนะครับเมืองไทยครับ ด้านพุ้นก็เป็น Bank of China ครับ นี่พี่น้องรถมาแล้วครับรถ BRT ครับ เป็นรถสีเหลืองเขียวครับ สวยงามมากครับ อันนี้เป็นด้านในครับ อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องนี่ครับเป็นพวกเฮาจัมป์ครับ รถ BRT ครับ พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นนะครับ โอ้ยเนาะ คนเต็มนะครับเบิ่งนะครับรถออกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านข้างครับ โอ้โหพี่น้อง รถนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบครับและก็ รถนี้เวลาแล่นก็รถก็ไม่ติดเนาะเพราะว่ามันมี เลนของ BRT โดยเฉพาะนะครับ แล่นไปพูนครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ ด้านตรงข้ามครับ
กรุงเทพโปรดระวังช่องว่างระหว่างชานชาลาต่อไป Please mind the gap between bus and
เป็นรถเมล์ที่ไม่ติดเลยครับไม่ติดไฟแดง วิ่งไปอย่างเดียวเลยครับ อ๋อ ด้านหน้าเป็นไฟแดง แสดงว่ารถเมล์นี่ก็ติดเฉพาะไฟแดงเนาะอ๋อก็เป็นสี่แยกครับ สี่แยกก็มีไฟแดงครับ พี่น้องเอ้ยผมดีเจอหลายครับ โอ้ยเนาะก็ต้องขอเชิญด้วยครับ ขอเชิญ FC มาลองนั่งเบิ้งนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับขอเชิญมาลองนั่ง BRT นะครับ
โปรดระวังช่องว่างระหว่าง
คนเต็มนะครับ
Bus and platform ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาลงจากรถและให้ยืนตามจุดบริเวณประตูหมายเลข Please mind the gap between bus and
รถ BRT ครับ พี่น้องเอ้ยผมก็ดีเจอหลายครับก็ได้มาลองนั่งเบิ้งนะครับ ผมก็ตั้งเจอว่าจะไปสะพานพระรามเก้านะครับแต่ก็เป็นเจอเนาะตอนที่ผมกลับมาลงที่วัดปริวาสนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ต้องขอเชิญนะครับ ถ้าผู้ว่างก็ขอเชิญมาลองนั่งเบิ้งนะครับ มาลองนั่งรถ BRT นะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชั้นบนครับ เป็นด้านเทิงครับ สถานีปริวาสครับ อันนี้ก็เป็นชั้นบนครับพี่น้องเป็นทางออกครับ เข้ากับมาเสียบบัตรเนาะเดี๋ยวเราออกเนาะ เสียบบัตรเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ยผมจะดีเจอหลายครับมื้อนี้กะมาลองนั่งเบิ่งเนาะมาลองนั่งรถ BRT นะครับ รวดเร็วทันใจมากครับ ผมก็ต้องขอเชิญนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ถ้าเฟอร์บางก็ขอเชิญมาลองนั่งเบิ่งนะครับ สักครั้งในชีวิตนะครับพี่น้อง รถ BRT ครับซื้อตั๋วเหมือนรถไฟฟ้าครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อ ถ้าพี่น้องพี่เลยชอบเจอชอบใจก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีครับ รถ BRT ครับ